ที่ศาลปกครองสูงสุดศาลนัดออกบัลลังก์อ่านคำพิพากษาคดีที่กระทรวงการคลัง ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลาง ที่สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 135/2559 ลงวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน กรณีปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว และเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการ เป็นเงิน 35,700 ล้านบาทค่ะ ในคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและสามีร่วมกันยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรี ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกกรณีที่ร่วมกันมีคำสั่งดังกล่าวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากศาลปกครองกลางในขณะนั้น เห็นว่ากระทรวงการคลังยอมรับว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัด ว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายโดยตรง และขั้นตอนการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวน ความรับผิดชอบทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งล่าสุดมีรายงานแล้วว่าศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ค่าสินไหมกรณีจำนำข้าว 10,028 ล้านบาทค่ะ